คุณเคยสงสัยหรือไม่ ว่าคนที่คุณรักจริงๆแล้วซ่อนความลับอะไรเอาไว้ เมื่อภรรยาคนหนึ่งตัดสินใจปลอมตัวเป็นเด็กส่งชา เพื่อบุกเข้าไปในออฟฟิศของสามี เธอกลับได้พบภาพที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังทลายลงในพริบตา สิ่งที่เธอเห็น ไม่ใช่แค่การทรยศ แต่มันคือความจริงที่ทำให้เธอไม่อาจกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก ภรรยาปลอมตัวเป็นเด็กส่งชาบุกออฟฟิศสามีและพบกับภาพที่ไม่มีวันลืม เธอสวมหมวกแก๊ปสีซีด เสื้อยูนิฟอร์มเด็กส่งชา และแว่นตากรอบใหญ่ที่บดบังใบหน้า มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อยกถุงชาไข่มุกขึ้นมาแนบอก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ออฟฟิศของสามีตั้งอยู่บนชั้นสูง แสงไฟนีออนสะท้อนกับกระจกบานใหญ่ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงรองเท้าของเธอก้องในโถงทางเดิน เธอก้มหน้าต่ำ ส่งยิ้มบางๆให้พนักงานต้อนรับ และเดินตรงไปยังประตูห้องทำงานของเขา มือจับลูกบิด เย็นเฉียบเหมือนเหล็กต้องน้ำแข็ง กลิ่นกาแฟขมปนกลิ่นน้ำหอมจางๆลอยออกมา เมื่อผลักประตูเข้าไป ภาพตรงหน้าก็ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง โลกทั้งใบหยุดหมุนในชั่วขณะ สามีของเธอกำลังนั่งชิดกับหญิงสาวคนหนึ่ง มือของเขาวางแนบที่เอวของเธอคนนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นราวกับไม่รู้ว่ามีใครยืนอยู่ตรงนี้ แก้วชาที่เธอถือหลุดจากมือ ตกกระแทกพื้นจนแตกกระจาย เสียงดังสนั่นดังก้องไปทั่วห้อง ดวงตาทั้งคู่หันมาพร้อมกัน แต่สิ่งที่เธอเห็นในแววตาของสามี ไม่ใช่ความตกใจ แต่คือความรำคาญที่ปกปิดไม่มิด ริมฝีปากเขาเม้มแน่น สายตาเย็นชา เหมือนคนแปลกหน้าที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน หญิงสาวที่นั่งข้างเขายกมือขึ้นแตะแขนเขา ยิ้มบางๆราวกับมีชัยชนะ ขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจแตกสลายเหมือนเศษแก้วบนพื้น อยากให้ผมแต่งต่อเน้นอารมณ์ความรู้สึกภายในใจภรรยาไหมครับหรือให้ผมเล่าไปทางบรรยากาศรอบตัวและการกระทำของสามีและหญิงสาวต่อ เธอยืนนิ่ง ราวกับร่างกายแข็งทื่อไม่อาจขยับ เสียงหัวใจดังในหูจนบดบังทุกสิ่งรอบข้าง แสงไฟสว่างจ้าในห้อง กลับแปรเปลี่ยนเป็นความมืดที่บีบคั้นในอก ทุกก้าวของเขาและเธอที่นั่งข้างกัน เหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงในใจ สามีลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาใกล้ แต่สายตาเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา ไม่มีแววสำนึก ไม่มีแม้แต่คำถามว่าเธอมาที่นี่ได้อย่างไร เขาเอ่ยเสียงเรียบ ถามว่าเธอทำอะไรที่นี่ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหงุดหงิด เหมือนเธอคือคนแปลกหน้าที่บุกรุกเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต หญิงสาวอีกคนยืนตามมา มือยังแตะต้นแขนเขาอย่างถือสิทธิ์ รอยยิ้มมั่นใจปรากฏบนใบหน้า เหมือนเธอคือเจ้าของที่แท้จริงของชายผู้นี้ ดวงตาของภรรยาเบิกกว้าง ความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับ ถูกเปิดเผยต่อหน้าอย่างโหดร้าย ความทรงจำทั้งหมดที่เคยสวยงาม พังทลายลงมาในพริบตาเดียว กลิ่นน้ำหอมจากหญิงสาวคนนั้น แผ่ซ่านไปทั่วห้อง แทนที่กลิ่นชาไข่มุกที่ควรจะหอมหวาน กลิ่นนั้นชัดเจนจนแสบจมูก และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทรยศที่เธอไม่มีวันลืม เธอก้มลงมองเศษแก้วแตกกระจาย เหมือนเศษหัวใจของตัวเองที่ไม่อาจกลับมาเป็นเหมือนเดิม เสียงหยดชาไหลซึมบนพื้น คล้ายเสียงสะอื้นที่เธอพยายามกลั้นไว้ไม่ให้ดังออกมา มือของเธอสั่น คอแห้งผาก แต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปาก ความเงียบช่างทรมาน แต่กลับเป็นคำตอบที่ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ สามีขยับตัว ถอนหายใจยาว ราวกับการที่เธอปรากฏตัว เป็นเพียงปัญหาที่เขาไม่อยากเผชิญ เขาเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะ แล้วยกขึ้นจิบอย่างไม่สนใจความเจ็บปวดของเธอ สายตาของเขาไม่เหลือแววรักใดๆ เหลือเพียงความเย็นชา และความรำคาญที่ชัดเจนในทุกอากัปกิริยา หญิงสาวอีกคนเอียงคอ หันมามองเธอด้วยสายตาเยาะเย้ย ริมฝีปากคลี่ยิ้ม เหมือนกำลังบอกโดยไม่ใช้คำพูด ว่าเธอแพ้แล้วและไม่มีทางชนะ บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง จนเหมือนอากาศหายไป เธอหายใจติดขัด เหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือ ขณะที่ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความจริงอันเจ็บปวด เธอก้าวถอยหลัง แต่ขากลับสั่นจนแทบไร้เรี่ยวแรง ทุกก้าวที่ถอยเหมือนกำลังจมลงสู่เหวลึก เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้น ดังสะท้อนก้องไปในหัว เหมือนเสียงประณามที่ตามหลอกหลอน แสงไฟในห้องสว่างไสว แต่ภายในใจเธอมืดมิด ทุกสิ่งรอบตัวพร่าเลือน เหลือเพียงความทรงจำของภาพตรงหน้า ที่เธอรู้ว่าจะฝังลึกอยู่ในใจ และจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เธอสูดหายใจเข้าลึก แต่ก็ไม่อาจกลืนความเจ็บปวดลงไปได้ ลมหายใจสะดุด เหมือนมีบางสิ่งบีบรัดที่ลำคอ ดวงตาของเธอพร่ามัว น้ำตาเอ่อคลอจนมองภาพเบื้องหน้าไม่ชัด แต่เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวคนนั้น ยังคงดังสะท้อนชัดเจนในหัวใจ เธอพยายามก้าวเดินต่อ ขาของเธอสั่นจนแทบล้ม ทุกก้าวคือความทรมาน เหมือนก้าวทับลงบนเศษแก้วที่บาดลึก ความทรงจำมากมายถาโถมเข้ามา รอยยิ้มของเขาในวันแรกที่พบกัน คำสัญญาที่เคยกล่าวอย่างอบอุ่น แปรเปลี่ยนเป็นภาพตรงหน้าที่โหดร้ายเกินทน เสียงโทรศัพท์สั่นอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา แต่เขาไม่แม้แต่จะเหลียวมอง เพราะสายตาของเขา จับจ้องอยู่ที่หญิงสาวคนใหม่อย่างเต็มใจ เธอรู้สึกเหมือนเป็นเพียงเงา ไม่มีตัวตน ไม่มีคุณค่า เหมือนอากาศที่ไร้ความหมายในห้องนี้ มือของเธอแตะประตู ไม้บานนั้นเย็นเฉียบ เหมือนกำลังผลักตัวเองออกจากโลกที่เธอเคยเป็นเจ้าของ ไปสู่ความว่างเปล่า ที่รออยู่ข้างนอก หญิงสาวคนนั้นหันไปพูดกับเขา เสียงของเธอนุ่มหวาน ทุกถ้อยคำเหมือนกรดที่กัดกินหัวใจ เพราะเขาตอบกลับด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เธอไม่ได้เห็นมานานแล้ว เธอกลั้นใจ ไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา แต่ภายในกลับแหลกสลาย หัวใจแตกออกเป็นเสียงเล็กๆไม่มีสิ่งใดจะเชื่อมต่อกลับมาได้อีก ภาพตรงหน้าชัดเจน เขาเลือกแล้ว และการเลือกนั้นไม่ได้มีเธออยู่ในสายตา ไม่เหลือแม้เงาของความรักที่เคยมีร่วมกัน ประตูถูกเปิดออก เสียงดังเอียดเบาๆดังขึ้น เธอก้าวออกไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของน้ำตาที่เกือบหยดลงบนพื้น โถงทางเดินยาวเหยียด แสงไฟสลัวกระพริบเป็นจังหวะ ทุกย่างก้าวของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนโลกทั้งใบกำลังหัวเราะเยาะ และเธอไม่อาจหนีจากเสียงนั้นได้เลย กลิ่นชาไข่มุกที่หกเลอะบนเสื้อ ยังติดอยู่ปลายจมูก แต่รสชาติกลับขมขื่นยิ่งกว่ายาพิษ เพราะมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของวันที่เธอสูญเสียทุกอย่าง เธอก้าวลงบันไดทีละขั้น โลกภายนอกยังคงดำเนินไปตามปกติ ผู้คนเดินสวนกัน เสียงรถยนต์ดังไม่หยุด แต่ไม่มีใครล่วงรู้ว่า หัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง เพิ่งแตกสลายลงอย่างไม่มีวันหวนคืน ฝนเริ่มโปรยเม็ดเล็กลงมาจากท้องฟ้า หยดแรกกระทบแก้มที่เปียกชื้นด้วยน้ำตา แต่เธอแทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง เพราะทั้งใบหน้าเต็มไปด้วยคราบเจ็บปวดที่ซึมลึก ผู้คนรีบกางร่ม บางคนวิ่งหาที่หลบฝน แต่เธอกลับยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน ปล่อยให้ร่างกายเปียกปอน ราวกับต้องการให้ฝนชะล้างทุกสิ่งที่เธอเพิ่งพบเจอ เสียงฟ้าร้องดังก้อง เหมือนคำเตือนจากสวรรค์ แต่สำหรับเธอแล้ว มันคือเสียงสะท้อนของความว่างเปล่าในใจ เธอก้าวเดินช้าๆไปตามทางเท้า รองเท้าเปียกชุ่ม น้ำฝนไหลรวมกับน้ำตาที่ไม่หยุดไหล ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงถ่วงด้วยหินหนัก แต่เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเดินต่อ ภาพวันวานฉายชัดขึ้นในความทรงจำ วันที่เขาเคยกุมมือเธอแน่น วันที่เขาเคยสัญญาว่าจะปกป้องเธอตลอดไป คำพูดเหล่านั้นยังดังก้องอยู่ในหู แต่กลับกลายเป็นเพียงเศษคำโกหกที่ทิ่มแทง เธอหยุดยืนหน้ากระจกของตึกเก่า ภาพสะท้อนที่ปรากฏตรงหน้า คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ตาแดงช้ำ ใบหน้าอ่อนล้าเหมือนไม่เหลือเรี่ยวแรง เธอแทบไม่รู้จักผู้หญิงในกระจกคนนั้นอีกต่อไป เสียงรถยนต์วิ่งผ่าน สาดน้ำกระเด็นใส่จนร่างกายเธอเปียกยิ่งกว่าเดิม แต่เธอไม่ได้ขยับตัวหลบ เพราะความเจ็บปวดในใจนั้นรุนแรงกว่า ไม่มีสิ่งใดทำร้ายเธอได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว เธอยกมือขึ้นกอดตัวเอง ความหนาวสั่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ไม่อาจอบอุ่นขึ้นได้เลย ความอบอุ่นที่เธอเคยมี ได้จากไปพร้อมกับชายที่เธอรัก ฝนยังคงตกหนัก หยดน้ำร่วงกระทบพื้นเป็นจังหวะไม่สิ้นสุด เธอหลับตาลง ให้เสียงฝนกลบเสียงความคิดที่ตะโกนอยู่ในหัว แต่ยิ่งพยายามลืม ภาพของเขาและหญิงสาวคนนั้นก็ยิ่งชัดเจน เธอก้าวเดินต่อไปอย่างไร้จุดหมาย ถนนทอดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แสงไฟจากเสาไฟส่องสลับกันไปตามทาง ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในอุโมงค์แห่งความเศร้า ท้องฟ้าเหนือสีสมืดสนิท สายฝนพร่างพรูราวกับไม่ยอมสิ้นสุด หัวใจเธอหนักอึ้ง แต่ในความหนักอึ้งนั้น ก็ยังมีบางสิ่งที่ผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า แม้ไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ใด เธอรู้เพียงอย่างเดียว ว่าจุดเริ่มต้นที่เธอจากมา ไม่ใช่บ้านอีกต่อไป มันคือสนามรบที่เธอพ่ายแพ้ และไม่มีวันย้อนกลับไปยืนที่เดิมได้อีกแล้ว สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนตามแรงฝน ถนนที่ทอดยาวชุ่มด้วยน้ำจนสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ เธอเดินลุยไปโดยไม่สนใจว่ารองเท้าจะเปียกจนหนักแค่ไหน ร่างกายอ่อนแรง แต่หัวใจที่แตกสลายกลับหนักยิ่งกว่า ทุกก้าวที่เดินไป เหมือนพาตัวเองเข้าสู่ความมืดที่ไร้ทางออก เธอหยุดยืนใต้สะพานลอย มองดูผู้คนที่วิ่งหลบฝนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เสียงหัวเราะของพวกเขา ยิ่งทำให้ความเงียบในใจเธอชัดเจนขึ้น เหมือนเธอถูกตัดขาดออกจากโลกทั้งใบ น้ำตาไหลอีกครั้ง แม้เธอคิดว่ามันคงหมดไปแล้ว แต่ความจริงคือมันยังคงพรั่งพรู เหมือนสายฝนที่ไม่มีวันหยุดตก เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอยังคงมีข้อความเก่าๆจากเขา ข้อความที่เคยทำให้หัวใจอบอุ่น ตอนนี้กลับกลายเป็นมีดที่บาดลึก ทุกตัวอักษรคือคำหลอกลวงที่ฝังลึกไม่อาจลบ มือของเธอสั่น นิ้วเลื่อนไปยังปุ่มลบ แต่เธอกลับหยุดนิ่ง ไม่กล้ากด เพราะแม้จะเจ็บปวด เธอก็ยังไม่พร้อมจะปล่อยทุกอย่างหายไป เธอนั่งลงบนบันไดสะพาน เสียงฝนกระทบหลังคาดังต่อเนื่อง ความมืดโอบล้อมรอบตัว แต่เธอกลับรู้สึกว่านี่คือที่เดียวที่ปลอดภัย ที่ที่เธอสามารถปล่อยให้น้ำตาไหลโดยไม่ต้องกลัวสายตาใคร ความทรงจำถาโถมเข้ามาไม่หยุด ภาพงานแต่งที่เต็มไปด้วยเสียงปรบมือ แหวนแต่งงานที่เขาสวมให้ด้วยมือสั่นเล็กน้อย คำพูดว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทุกอย่างยังคงชัดเจน แต่กลับถูกหักล้างด้วยภาพที่เธอเห็นในวันนี้ เธอกอดเข่าแน่น พยายามกลั้นเสียงสะอื้น แต่ยิ่งกลั้น เสียงก็ยิ่งดังสะท้อนในอก ราวกับจะฉีกขาดออกมา ไฟหน้ารถวิ่งผ่านไปทีละคัน แสงสว่างลอดเข้ามาเพียงชั่วขณะ แล้วหายไปในความมืด เหมือนชีวิตเธอที่ครั้งหนึ่งเคยสว่างไสว แต่กลับดับวูบลงโดยไม่ทันตั้งตัว เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ฝนยังคงตกไม่หยุด เหมือนท้องฟ้ากำลังร้องไห้แทนเธอ แต่แม้จะมีฝนพรำลงมาไม่สิ้นสุด ความเจ็บปวดในใจเธอก็ยังไม่ถูกชะล้างออกไป เสียงนาฬิกาบนหอคอยใกล้ๆดังขึ้น ตีบอกเวลาที่ผ่านไปอย่างช้าๆ แต่สำหรับเธอ ทุกนาทีกลับยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์ เพราะแต่ละวินาที เต็มไปด้วยความทรงจำที่เธออยากลืมแต่ไม่สามารถทำได้ เธอลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้ร่างกายจะสั่นไหว แต่สายตาเริ่มมุ่งไปข้างหน้า ขาของเธอก้าวออกจากเงามืด เข้าสู่ถนนที่เต็มไปด้วยสายฝนอีกครั้ง เพราะต่อให้ไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ใด เธอก็รู้ว่าไม่อาจย้อนกลับไปที่เดิมได้อีกแล้ว เสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นอย่างต่อเนื่อง ละอองน้ำกระเด็นใส่ใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยน้ำตา เธอปล่อยให้ความเย็นซึมลึกเข้าสู่ผิวกาย ราวกับจะกลบความร้อนรุ่มในอกที่กัดกินไม่หยุด ถนนทอดยาวข้างหน้าเปลี่ยวเงียบ มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟที่ตั้งห่างกัน เงาของเธอยืดยาวบนพื้นเปียกชื้น สั่นไหวไปพร้อมกับก้าวเดินที่ไร้เรี่ยวแรง เธอหยุดตรงหน้าร้านชาเล็กๆ กลิ่นหอมจางๆของใบชาลอยออกมา กลิ่นที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอยิ้มได้ แต่ในตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงใจ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เมื่อเห็นคู่รักนั่งหัวเราะอยู่ข้างใน เสียงหัวเราะนั้นสดใส แววตาที่มองกันเต็มไปด้วยความอบอุ่น มันคือภาพที่เธอเคยมี แต่ตอนนี้ไม่เหลืออยู่แล้ว เธอหันหลังกลับ ก้าวเดินต่อโดยไม่หันกลับไปมอง เพราะเพียงแค่ภาพนั้นก็ทำให้เธอแทบจะทรุดลงกับพื้น สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เส้นผมเปียกชื้นปลิวปะทะใบหน้า ทุกสิ่งรอบตัวดูวุ่นวาย แต่ในใจเธอกลับว่างเปล่าอย่างน่ากลัว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งในกระเป๋า เธอหยิบขึ้นมา แสงหน้าจอส่องกระทบตา ชื่อของเขาปรากฏเด่นชัด หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บในอก เธอจ้องอยู่นาน เสียงสั่นยังดังต่อเนื่อง แต่นิ้วของเธอไม่ขยับ เธอเพียงปล่อยให้มันดังจนเงียบไปเอง ความเงียบหลังจากนั้นกลับเจ็บปวดยิ่งกว่าเสียงเรียก ฝนเริ่มซาลง ท้องฟ้ายังคงมืดมิด บนถนนเต็มไปด้วยน้ำขังเป็นแอ่ง เธอก้าวเท้าลงไปโดยไม่สนใจว่ารองเท้าจะเปื้อนโคลน เธอเดินผ่านตู้กระจกบานใหญ่ของห้างเก่า ภาพสะท้อนของเธอปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาที่บวมช้ำ ใบหน้าที่อิดโรย ผู้หญิงตรงหน้าดูแปลกแยกเกินกว่าจะเป็นตัวเธอเอง หัวใจเธอบีบรัดอีกครั้ง ความเจ็บปวดพุ่งขึ้นมาจนหายใจไม่ออก เธอยกมือกุมอกแน่น เหมือนพยายามจะกดความรู้สึกทั้งหมดไว้ภายใน แต่ยิ่งกด มันก็ยิ่งปะทุ เสียงรถไฟฟ้าผ่านเหนือหัว เสียงดังสนั่นสะท้อนในอากาศ เธอเงยหน้ามองขบวนรถที่แล่นผ่าน ไฟสว่างวาบหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนความสุขที่เคยมี เพียงแค่พริบตาก็จากไปโดยไม่เหลือร่องรอย เธอก้าวต่อไปอย่างเชื่องช้า บนถนนที่ทอดยาวไร้ปลายทาง หัวใจที่แตกสลายยังคงแบกน้ำหนักมหาศาล แต่ดวงตาของเธอเริ่มมุ่งไปข้างหน้า เพราะแม้จะเต็มไปด้วยความมืด อย่างน้อยเธอก็ยังคงยืนอยู่ และยังคงก้าวเดินต่อไป แสงไฟจากร้านริมถนนบางร้านยังคงเปิดอยู่ เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังแว่วมา กลิ่นอาหารร้อนๆลอยตามลม แต่สำหรับเธอกลับไม่มีความหิว มีเพียงช่องว่างในใจที่ไม่มีสิ่งใดเติมเต็มได้ เธอหยุดยืนมองครอบครัวเล็กๆที่กำลังนั่งกินข้าวด้วยกัน เด็กน้อยหัวเราะเสียงใส พ่อแม่ยิ้มให้กันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ภาพนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาวเหน็บยิ่งกว่าเดิม เพราะมันย้ำเตือนว่าเธอสูญเสียสิ่งที่เธอเคยหวังไว้ทั้งหมด เธอก้าวเดินต่อ รองเท้าเปียกชื้นส่งเสียงดังทุกครั้งที่กระทบพื้น เสียงนั้นก้องสะท้อนในความเงียบของหัวใจ เหมือนการเตือนว่าความเจ็บปวดจะยังตามหลอกหลอนทุกก้าวไป สายฝนค่อยๆเบาบางลง กลายเป็นเพียงละอองหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งในอากาศ เธอแหงนหน้ามองท้องฟ้า มีเพียงก้อนเมฆดำหนาทึบปกคลุม ไร้ดาวไร้แสงใดๆ เหมือนชีวิตที่ไม่เหลือแม้ประกายเล็กน้อยให้ยึดเหนี่ยว เสียงนาฬิกาบนหอคอยดังขึ้นอีกครั้ง บอกเวลาที่ล่วงเลยไปช้าๆ เธอเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเดินออกมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจุดหมายคือที่ไหน เพียงแค่รู้ว่าไม่สามารถหันกลับไปยังที่เดิมได้อีกแล้ว ลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เส้นผมปลิวปะทะใบหน้าที่เปียกน้ำ เธอยกมือขึ้นกอดตัวเองแน่น เหมือนพยายามปกป้องหัวใจที่เปราะบางจากการแตกสลายไปมากกว่านี้ เธอเดินผ่านสวนสาธารณะเงียบสงบ แสงไฟจากเสาไฟส่องกระทบม้านั่งเปียกชื้น เธอหยุดนั่งลงอย่างหมดแรง เสียงน้ำหยดจากต้นไม้รอบข้างดังเป็นจังหวะ ทุกหยดเหมือนเสียงสะท้อนของความทรงจำที่ยังไม่จางหาย เธอหลับตา ภาพเหตุการณ์ในห้องทำงานผุดขึ้นมาอีกครั้ง มือของเขาที่โอบเอวผู้หญิงอีกคน รอยยิ้มที่เธอไม่ได้เห็นมานาน และสายตาเย็นชาที่มองมาที่เธอราวกับคนแปลกหน้า ภาพเหล่านั้นเหมือนตราประทับที่สลักลึก ไม่มีวันเลือนหายจากหัวใจ น้ำตาเอ่อคลอจะไหลออกมาอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้มานานแค่ไหน เพียงรู้สึกว่าความเจ็บปวดไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ให้โอกาสแม้แต่จะได้พักหายใจ สายลมพัดเอากลิ่นดินชื้นจากฝนเข้ามา เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด หวังว่ามันจะช่วยปลอบโยนหัวใจที่เหนื่อยล้า แต่กลับยิ่งทำให้ความจริงชัดเจนขึ้น ว่าเธอกำลังนั่งอยู่เพียงลำพัง โดยไม่มีใครเคียงข้างเหมือนที่ผ่านมา เธอลืมตาขึ้น มองไปยังถนนที่ทอดยาวมืดมิด แม้จะไม่เห็นปลายทาง แต่เธอก็รู้ว่าต้องลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะไม่ว่าเจ็บปวดแค่ไหน ชีวิตก็ยังคงบังคับให้ต้องก้าวเดินต่อไป เธอค่อยๆลุกขึ้นจากม้านั่ง หัวเข่าอ่อนแรงจนแทบทรุด แต่เธอกัดฟันก้าวต่อ เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกดังก้องในความเงียบ ถนนข้างหน้าว่างเปล่า แสงไฟกระพริบเป็นระยะ ทุกก้าวที่เดินไปเหมือนพาตัวเองเข้าสู่เขาวงกตแห่งความเดียวดาย ไร้ผู้คน ไร้เสียงใดๆที่จะปลอบใจ เธอเดินผ่านตึกสูงที่ปิดไฟหมดแล้ว หน้าต่างสะท้อนเงาของเธอกลับมา ภาพผู้หญิงผมเปียกใบหน้าซีดเซียวดวงตาอ่อนล้า เธอแทบไม่อยากเชื่อว่านั่นคือเธอเอง ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยสดใส แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเงาร่างที่แทบไม่เหลือความหวัง สายลมกลางคืนพัดแรง ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว เธอห่อตัวในเสื้อผ้าเปียกชื้น แต่ก็ไม่อาจหยุดความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูก เสียงเครื่องยนต์รถวิ่งผ่านมา น้ำกระเด็นจากพื้นถนนเปียกกระทบเสื้อผ้า แต่เธอไม่แม้แต่จะขยับ เพราะความปวดร้าวในใจทำให้ร่างกายชาไปหมด เธอหยุดตรงหน้าสะพานข้ามแม่น้ำ น้ำเชี่ยวกรากสะท้อนแสงไฟวูบวาบ เธอจ้องมองกระแสน้ำที่ไหลแรงไม่หยุด เสียงซ่าเหมือนเสียงในหัวที่ตะโกนคำถาม ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นกับเธอ เธอวางมือบนราวสะพานเย็นเฉียบ ลมพัดแรงจนผมปลิวตีกับแก้ม ดวงตาเต็มไปด้วยหยดน้ำที่ไหลไม่ขาด ความรู้สึกในอกหนักหน่วงจนแทบล้มลง เธอหลับตา ภาพวันเก่าๆย้อนกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเขา การกอดที่อบอุ่น คำสัญญาที่เคยพูดกันในคืนแต่งงาน ทุกภาพเหมือนฉายซ้ำ แต่จบลงด้วยภาพที่เขานั่งอยู่กับหญิงสาวคนใหม่ เธอสะดุ้งลืมตา หายใจถี่รัวเหมือนขาดอากาศ มือกำราวสะพานแน่นจนเจ็บ แต่ความเจ็บนั้นก็ยังไม่เท่าความปวดที่อยู่ในใจ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดมิด เมฆหนาทึบปิดกั้นแสงดาว แต่ลึกๆแล้วเธอก็ยังคงเฝ้ารอ ว่าสักวันหนึ่งแสงเล็กๆจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง เสียงนาฬิกาบอกเวลาจากไกลๆดังขึ้น เตือนว่าเวลายังคงเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าเธอจะหยุดอยู่ตรงนี้นานเพียงใด โลกก็ไม่เคยหยุดรอใคร เธอสูดหายใจเข้าลึก หัวใจยังคงเจ็บปวด แต่มีกำลังเล็กน้อยผลักดันให้เธอถอยออกจากราวสะพาน ก้าวเท้าเดินต่อไปท่ามกลางความมืด พร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย ซึ่งยังคงบังคับให้มีชีวิตต่อไปแม้ไม่เหลือสิ่งใดจับต้องได้ เธอก้าวลงจากสะพาน เสียงรองเท้ากระทบกับพื้นเปียกชื้นสะท้อนก้องในความเงียบ สองขาของเธอหนักอึ้ง แต่ก็ยังคงก้าวไปข้างหน้าเหมือนถูกบังคับโดยแรงที่มองไม่เห็น ถนนทอดยาวไร้ผู้คน ไฟถนนบางดวงดับสนิท บางดวงกระพริบแสงวูบวาบ เงาของเธอยืดยาวและสั่นไหว เหมือนเงาที่พร้อมจะหายไปได้ทุกเมื่อ เธอเดินผ่านป้ายรถเมล์เก่า ที่นั่งเปียกชื้นจนไม่มีใครนั่ง มีเพียงใบปลิวเก่าฉีกขาดปลิวตามลม เสียงกระดาษเสียดสีกับพื้นดังเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบที่คอยตอกย้ำความโดดเดี่ยวในใจ สายตาของเธอเหลือบไปเห็นคู่รักที่กำลังยืนโอบกอดกันอยู่ใต้ร่ม ชายคนนั้นเอามือปัดน้ำฝนออกจากเส้นผมของหญิงสาว ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ ภาพนั้นแทงเข้าไปในหัวใจของเธออีกครั้ง เหมือนย้ำว่าความสุขแบบนั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอเบือนหน้าหนี ก้าวเท้าเดินเร็วขึ้น แต่ยิ่งเดินเร็วเท่าไหร่ น้ำตาก็ยิ่งไหลไม่หยุด เหมือนกำลังหนีเงาของตัวเองที่ตามหลอกหลอน เสียงรถเมล์คันเก่าขับผ่าน ล้อเสียดสีกับน้ำขังดังแฉะ ไอน้ำมันและกลิ่นเหล็กผสมกับกลิ่นฝน อบอวลอยู่ในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง เมฆหนายังคงปกคลุม แสงใดๆก็ไม่สามารถลอดผ่านออกมา เหมือนชะตาของเธอที่ถูกปิดกั้นไว้ในความมืด ร่างกายอ่อนล้า หัวใจบอบช้ำ แต่สองเท้ายังคงก้าว เพราะเธอรู้ว่าแม้จะหยุดอยู่ตรงนี้ ก็ไม่มีใครยื่นมือมาพยุงเธอขึ้นอีกแล้ว เธอหยุดยืนหน้าตู้โทรศัพท์เก่า กระจกที่แตกเป็นรอยร้าวสะท้อนใบหน้าของเธอ ผู้หญิงที่เต็มไปด้วยน้ำตา ผู้หญิงที่สูญเสียทุกอย่างไปในคืนเดียว ภาพนั้นทำให้เธอเกือบทรุดลงกับพื้น มือของเธอสั่นเมื่อวางบนกระจกแตก สัมผัสคมร้าวบาดผิวจนรู้สึกเจ็บ แต่ความเจ็บนั้นกลับทำให้เธอรู้ว่า อย่างน้อยเธอก็ยังมีชีวิตอยู่ เธอก้าวถอยหลังออกมา หายใจลึกอย่างยากลำบาก เสียงรถไกลๆดังลอดมา บอกให้เธอรู้ว่ายังมีโลกที่เคลื่อนไหวต่อไป แม้หัวใจของเธอจะหยุดลงไปแล้ว เธอหันหลังให้ตู้โทรศัพท์ ก้าวเท้าเดินเข้าสู่ถนนที่ทอดยาว ละอองฝนยังคงโปรยปราย ลมยังคงพัดแรง และความมืดก็ยังคงปกคลุม แต่ในความมืดนั้น ยังมีเงาร่างของเธอที่ยังคงก้าวเดิน แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยรอยแผล แม้จะไม่เหลือสิ่งใดในมือ แต่เธอก็ยังคงไม่หยุดเดินต่อไป